สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ธนาพยากรณ์ทางตักศิลา Channel ผมธนาตักศิลา จะขอมาทำนายดวงชะตาวันเกิดของแต่ละท่าน ว่าในสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ของผมจะขอเริ่มจากผู้ที่เกิดวันจันทร์ ในเรื่องของความรัก ของผู้ที่เกิดวันจันทร์ 5ถ้วย สฟิงค์ อัศวินถือถ้วย สำหรับความรักของผู้ที่เกิดวันจันทร์ ความรักของท่าน ในความสัมพันธ์ที่มีอยู่ ในกรณีผู้ที่มีคู่อยู่แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างจะไปได้ด้วยดี ไม่มีอะไรกังวลเพราะว่า ต่างๆแล้วมันอยู่ที่ตัวท่านเองท่านถ้าไม่ตกวิตกกังวลใดๆมันก็จะไม่มีความเดือดร้อนอะไรนะครับในส่วนผู้ที่ยังไม่มีคู่หรือที่เป็นโสด อีกไม่นานท่านอาจจะได้พบความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักนะครับต่อไปก็จะเป็นของเรื่อง การงานของผู้ที่เกิดวันจันทร์ Judgment 6เหรียญ3ดาบ สำหรับการงานของผู้ที่เกิดวันจันทร์ ถ้าท่านที่มีทำงานอยู่แล้ว กรุณาที่ พยายาม เขาเรียกว่ารับผิดชอบหรือพยายามมุ่งมั่นในการทำงานของคุณเอาไว้ให้มากนะครับอย่าไป วิตกกังวลว่างานที่ท่านอยู่จะเกิดปัญหาใดๆ เพราะว่าณตอนนี้ ตัวท่านเองจะมีความวิตกกังวลในเรื่องของงานแต่โดยรวมแล้วงานของท่านยังไปได้เรื่อยๆอยู่นะครับ ส่วนเรื่องโชคลาภของผู้ที่เกิดวันจันทร์ 4ถ้วย The Death สี่ไม้เท้า ถ้าพูดถึงเรื่องโชคลาภหรือคุณจะมองหาเรื่องโชคลาภว่าจะหาได้จากทางไหนหรือจะมีจากทางไหน คุณลองดูในใกล้ๆตัวไม่ต้องไปเลือกมากหรือกังวลอะไรมากอย่างเช่นดูเลขบ้านของคุณ หรือถ้าผู้ที่พักอาศัยอยู่ตามอพาร์ตเมนต์หรือคอนโดดูเลขห้องของคุณ โชคลาภอยู่ใกล้ตัวคุณเองนะครับ ต่อไปก็จะเป็นผู้ที่เกิดวันอังคาร สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารในเรื่องของความรัก การงานโชคลาภ ขอเริ่มที่ความรักเช่นเดิมนะครับ อัศวินถือไม้เท้า ความรักของผู้ที่เกิดวันอังคาร เจ็ดไม้เท้า ความรักของคุณสำหรับ ผู้ที่ กำลังมีความสัมพันธ์เริ่มความสัมพันธ์กันใหม่ๆขอให้ประคับประคองกันไปด้วยดีนะครับเพราะว่า ตัวคุณเองบางครั้งอาจจะใช้ ทิฏฐิหรืออารมณ์ ถ้ามีการขัดแย้งหรือความคิดเห็นไม่ตรงกันอย่างไรก็ขอให้ใช้เหตุและผลนะครับ เพราะว่าภาพรวมออกมาแล้วอาจจะมีการปากเสียงกันอย่างไรก็ขอให้มีสติในเรื่องของการครองความรักกันนะครับ ในส่วนเรื่องของการงานของผู้ที่เกิดวันอังคาร หนึ่งไม้เท้า 10 ดาบ เด็กถือถ้วย สำหรับการงานของผู้ที่เกิดวันอังคารผู้ที่กำลังริเริ่มอะไรใหม่ หรือคิดที่จะริเริ่ม ทำงานหรือกิจการธุรกิจใดๆขอให้ เริ่มจากเล็กๆก่อนอย่าเพิ่ง หุนหันไปเริ่ม เขาเรียกว่าลงทุนเยอะมากเกินไปนะครับ ช่วงแรกการที่จะเริ่มกิจการหรือทำอะไรมันอาจจะมีอุปสรรคต่างๆอย่างไรก็ขอให้ ใช้ความอดทนเอาไว้นะครับและสุดท้ายจะไปได้ด้วยดีนะฮะ สำหรับโชคลาภของผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับ โชคลาภของผู้ที่เกิดวันอังคาร4เหรียญ7ถ้วย และ2ดาบ โชคลาภของสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร คุณมีโชคลาภไม่มาก แต่ก็ยังถือว่ามีโชคลาภนะครับแล้วก็ในสิ่งที่โชคลาภของคุณที่จะหาได้ ขอแนะนำว่าอย่าคิดมากนะครับ เพราะ ที่ออกมาเนี่ยบ่งบอกว่าคุณกำลัง คิดมากในเรื่องของโชคลาภ ให้ลองมอง ตัวเลขจากพวกเทคโนโลยีอย่างเช่นดูจากเบอร์มือถือของคุณเอง หรือ อะไรที่เกี่ยวข้องกับทางเทคโนโลยีต่างๆนะครับ ต่อไปก็จะเป็นของผู้ที่เกิดวันพุธ สำหรับผู้ที่วันพุธ ในเรื่องของความรัก เหรียญเพชร ราชินีถือเหรียญ7เหรียญสำหรับความรักของผู้ที่เกิดวันพุธ เดิมเองคุณก็ยังมีในเรื่องของความรักและความสัมพันธ์ที่ดีอยู่นะครับแล้วก็จะสานสัมพันธ์ไปได้ด้วยดี ทั้งหมดทั้งมวลแล้วช่วงนี้อยากจะให้ปรึกษาหารือกันเรื่องของอนาคตและก็การทำมาหากินจะดีกว่านะครับ สำหรับเรื่องของการงาน สี่เหรียญ The World ราชินีถือเหรียญ สำหรับการงานของผู้ที่เกิดวันพุธ การงานของคุณเองถ้าคุณยังกังวลในเรื่องของรายได้ที่น้อยอยู่ หรือวิตกกังวลว่าอยากได้รายได้เพิ่มใจเย็นครับ มันจะเพิ่มเองได้ หรือมันจะมีโอกาสที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้นได้นะครับ แต่ทั้งหมดก็คืออยู่ที่ความสามารถของคุณความขยันของคุณเอง คุณขยันก็จะได้มากขึ้นเอง หรือตั้งใจทำงาน ทางต้นสังกัดหรือเจ้านายก็จะพิจารณาคุณได้นะครับ ส่วนโชคลาภของผู้ที่เกิดวันพุธ ราชาถือไม้เท้า The Devil 5ถ้วย ส่วนโชคลาภของผู้ที่เกิดวันพุธ ขอบอกตามตรงคุณลองดูในเรื่อง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือคุณลองขอ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆที่คุณเคารพนับถืออยู่ นะฮะหรือเคารพบูชาอยู่ นะครับแต่ว่าขอให้แนะนำอยากแนะนำว่าอย่าไป คาดหวังอะไรมากนะครับ เพราะสิ่ง เหล่านี้มันไม่แน่ไม่นอนว่า คุณจะได้เสมอไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นของผู้ที่เกิดวันพฤหัส ในเรื่องของความรักการงานและโชคลาภของผู้ที่เกิดวันพฤหัส เริ่มจากความรัก The Magician 8ไม้เท้า 7เหรียญ ส่วนความรักของผู้ที่เกิดวันพฤหัส โดยรวมแล้วดีครับผม ความสัมพันธ์คุณไปได้ด้วยดีแล้วก็สามารถที่จะ ผลักดันให้ คู่ของคุณหรือ ผู้ที่คุณที่คบอยู่ จะช่วยหนุนนำในเรื่องของการทำมาหากินได้อย่างไรก็ลองปรึกษาในเรื่องของการทำมาหากินดู นะครับแล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์ผู้ที่กำลัง เริ่มมีความสัมพันธ์ใหม่มันจะสานต่อกันไปได้ด้วยดีนะครับผม สำหรับเรื่องของการงานผู้ที่เกิดวันพฤหัส6เหรียญ8ดาบ เด็กถือเหรียญ สำหรับการงานของผู้ที่เกิดวันพฤหัส อยากให้คุณลองพยายามใช้ความสามารถที่คุณมีอยู่ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆไปถึงแม้นะตอนนี้ถ้าคุณมีอุปสรรคหรือมีปัญหาเรื่องของการเงินทำงาน ให้คุณอดทนเอาไว้และทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีและผลกำไรหรือรายได้ก็จะ ตามมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนผู้ที่เกิดวันพฤหัสในเรื่องของโชคลาภ2ไม้เท้า The Tower The Moon ขอบอกตามตรงเลยว่าสำหรับโชคลาภของผู้ที่เกิดวันพฤหัสช่วงนี้ อาจจะไม่ค่อยโดดเด่นมากนักแล้วก็เดิมเองตัวคุณอาจจะวิตกกังวลหรือคาดหวังในเรื่องของโชคลาภ มันจะไม่โดดเด่นมากแต่ไม่ใช่ว่าจะไม่มีเลยแต่ขอเตือนว่าถ้าคุณจะลงเสี่ยงหรืออะไรขอให้ลงทีละน้อยนะครับ เพราะว่าณตอนนี้ ทางด้านโชคลาภของคุณไม่ค่อยโดดเด่นเลย นะครับ ต่อไปจะเป็นผู้ที่เกิดวันศุกร์ สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ในเรื่องของความรักการงานและโชคลาภ The Fool Emperor ห้าไม้เท้า สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ในเรื่องของความรัก ผู้ที่โสดหรือผู้ที่กำลังคบหากันอยู่ ขอฝากเตือนในเรื่องเสน่ห์ของคุณนิดนึงบริหารเสน่ห์ของคุณหน่อยนะครับอย่าใช้เสน่ห์คุณโดยสิ้นเปลืองมันอาจจะส่งผลร้ายกับคุณนะครับ สำหรับผู้ที่ได้คบหากันอยู่ รักเดียวใจเดียวดีกว่านะครับ สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ในเรื่องของการงาน อัศวินถือไม้ถือถ้วยขอโทษครับอัศวินถือถ้วย อัศวินถือไม้เท้า และ ห้าถ้วย ส่วนการงาน สำหรับถ้า ผู้ที่ทำงานในเรื่องของเกี่ยวกับการเดินทางหรือต้องติดต่อธุรกิจทางไกล อยากให้คุณไต่ตองบริหารงานดีๆบริหารทีมงานดีๆ เพราะว่าอาจจะมีเรื่องให้คุณกุ้มใจนะครับอย่างไรก็ลองไต่ตอง ทบทวนในเรื่องของการบริหารงานนะครับและผู้ที่คิดที่จะทำงานหรือหางานใหม่ คุณมีโอกาสได้งานครับแต่อยากให้คุณลองสมัครหลายๆที่นิดนึง แต่อาจจะเป็นงานที่ไกลจากที่คุณพักอยู่ขอฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับโชคลาภของผู้ที่เกิดวันศุกร์ เด็กถือไม้เท้า หนึ่งไม้เท้า ราชาถือถ้วย ถ้าโชคลาภของผู้ที่เกิดวันศุกร์โชคลาภของคุณผมขอบอกว่าถ้าคุณคิดจะมองหรือ เล็งหาโชคลาภ คุณลองดู เขาเรียกว่า อายุของผู้ใหญ่ใกล้ตัวหรือ หมายเลขอะไรที่ อยู่ใกล้ตัวคุณอย่างเช่น บ้าน หรือ เลข ป้ายทะเบียน หรือป้ายเลขบ้านใครที่คุณมองแล้วสะดุดตาลองดูนะครับ เพราะว่า โชคลาภของคุณนี่กว้างมาก ถ้าเกิดหาที่เขาเรียกว่าหาเลขที่ถูกใจกว้างมากครับ สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ในเรื่องของความรัก10ไม้เท้า1ดาบ และอัศวินถือเหรียญ ความรักของผู้ที่เกิดวันเสาร์ถ้าคุณ กำลังทุกข์ใจวิตกกังวล หรือ มีเรื่องทุกข์ใจกับ คู่ของคุณหรือความสัมพันธ์ในความรักของคุณ อดทนเอาไว้นะครับอย่าไป รีบตัดสินใจอะไรที่หุนหันพลันแล่น เพราะว่าณตอนนี้ มันเหมือนบอกว่าคุณเองกำลังทุกข์ใจในเรื่องของความรักอยู่ ถ้าคุณมีสติค่อยๆไต่ตองแล้วค่อยๆคุยกันและปรึกษากันดีๆทุกสิ่งทุกอย่างจะไปได้ด้วยดีนะครับผม ในเรื่องของการงานของผู้ที่เกิดวันเสาร์ ราชาถือเหรียญ เด็กถือถ้วย และ แปดไม้เท้า สำหรับการงานของผู้ที่เกิดวันเสาร์ถ้าคุณคิดจะขยายงานหรือเปลี่ยนงาน มีโอกาสไปได้ด้วยดีครับผม สำหรับผู้ที่กำลังขยายกิจการหรือธุรกิจของท่านเองค่อยๆขยายทีละน้อย หรือ ค่อยๆลงทุนกับ สาขาใหม่อย่าเพิ่งทุ่มทุนสูงสำหรับผู้ที่จะย้ายงานหรือเปลี่ยนงานมีโอกาสได้งานใหม่ แต่ขอให้ได้งานใหม่ก่อน แล้วค่อยออกจากงานเก่านะครับ อย่าเพิ่งชะล่าใจว่าออกแล้วสมัครจะได้เลยนะครับผมเพราะช่วงเศรษฐกิจอย่างนี้เสี่ยงมากแต่คุณมีสิทธิ์ที่จะได้งานใหม่นะครับ ส่วนโชคลาภของผู้ที่เกิดวันเสาร์10ถ้วย7ดาบ และ9เหรียญ สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์โชคลาภคุณโดดเด่นมาก เลขที่สามารถที่จะเสี่ยงโชคได้คุณมองจากในครอบครัวคุณเอง อย่างเช่น ให้คนที่คุณรัก หาเลขให้ซื้อให้ หรือ เอาทะเบียนบ้านนะ เลขทะเบียนบ้านซื้อก็ได้นะครับ ส่วนต่อไปจะเป็นผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องความรัก การงานโชคลาภสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ความรักของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์6ไม้เท้า 9ดาบ และ4ดาบ สำหรับความรักของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ถึงแม้ ความสัมพันธ์เริ่มมาด้วยสวยงาม แต่ความสัมพันธ์หรือความรักอย่างไรก็แล้วแต่ก็ต้องมีอุปสรรคหรือมีทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างนะครับ มันก็เหมือนกับลิ้นกับฟัน นะครับมันก็ต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้าง อย่างไรก็ ค่อยๆคุยกันปรึกษากันนะครับ มันไม่มีหรอกครับความรักของใครที่จะไปได้สวยงามได้ตลอดรอดฝั่งทั้งชีวิตมันต้องมีอุปสรรคและปัญหา อย่างไรก็แล้วแต่ค่อยๆประคับประคองความรักคุณไปให้ได้นะครับ สุดท้ายมันจะไปได้ด้วยดีเองถ้าคุณมีสติแล้วก็มีเหตุและผล ด้วยกันนะครับต่อไปในเรื่องของการงานของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ สี่เหรียญ 7ถ้วย ราชินีถือถ้วย การงานสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ผู้ที่ยังไม่ได้งาน หรือคนที่ตกงานอยู่ ใจเย็นๆครับ พยายามสมัครเอาไว้หลายๆที่ แล้วคุณจะได้งานนะครับสำหรับผู้ที่มีกิจการมีการมีงานหรือมีธุรกิจอยู่แล้ว ช่วงนี้มันอาจจะฝืดเคือง ไปตามสองเศรษฐกิจโลกด้วยเศรษฐกิจบ้านเราด้วย ให้อดทนเอาไว้อีกหน่อย พยายาม คิดพลิกแพลงในการ บริหารงานของคุณหรือพลิกแพลงในการค้าขายของคุณอีกสักหน่อย แล้วผลกำไรจะกลับมาหาคุณนะครับ ส่วนโชคลาภของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์10ถ้วย เดิมเพลอ และ สองไม้เท้าขออภัยครับ <coughs> สำหรับโชคลาภของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ คุณมีโชคลาภตัวคุณเอง โดดเด่นในเรื่องของโชคลาภ ไม่มากก็น้อยละครับคราวนี้นะฮะ ส่วนถ้าเกิดคุณจะพูดถึงในเรื่องของแล้วจะมีโชคลาภทางด้านไหน คุณลองดูจาก อายุของผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณนับถืออยู่นะครับหรืออีกในหนึ่ง ลองขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูนะฮะ แล้วถ้าจะหา ว่าแล้วฉันจะเลขที่ไหนได้ไหม จะมีเลขไหนโดดเด่นไหม มีครับ มองหาจาก เลขทะเบียนบ้านของเพื่อนคุณหรือคนสนิทของคุณดู นะครับ แล้วก็หมดไปแล้วนะครับในเรื่องของการทำนาย ดวงชะตาของแต่ละวันเกิด สุดท้ายนี้ทางสถาบันพัฒนาวิชาโหราศาสตร์ตักศิลาโหรา บริหารงานโดยอาจารย์ยาได้เปิดสอนวิชาโหราศาสตร์เบื้องต้น วิชาพยากรณ์ไพ่ทาโร่สอนโดยอาจารย์รัตดาหรืออาจารย์หมวยตักศิลาและศาสตร์วิชาพยากรณ์ต่างๆหากท่านสนใจ สามารถโทรติดต่อทางได้ทางหมายเลข 092-313-2723 อาจารย์ยาจะชี้แนะและให้คำตอบกับคุณ และอีก อย่างเช่น <coughs> ทางสถาบัน พัฒนาของเรานี้ ได้เปิดรับการตรวจดวงชะตากับผู้ที่สนใจ ถ้า สนใจที่อยากให้ตรวจดวงชะตาหรืออยากทราบดวงชะตาของท่าน ขอเชิญ มารับการทำนายได้ที่สถาบันตักศิลานะครับ จะติดต่อและสอบถามได้โดยทาง 092-313-2723 อาจารย์ยาจะคอย ชี้แนะแล้วก็ ตอบคุณ ทางสถาบันเราก็ได้จดทะเบียนเป็นมูลนิธิตักศิลา ทางมูลนิธิเรามีเจตนาที่จะช่วยเหลือผู้ยากไร้หรือผู้ที่ เขาเรียกว่า ด้อยโอกาสทางรายได้หรือเศรษฐกิจต่างๆนะครับ หรือผู้ที่มี ปัญหาในเรื่องของ ป่วยทางด้านกล้ามเนื้อ ทางเส้นเอ็นหรือ โรคที่เขาเรียกว่า ออฟฟิศซินโดรมทางเราก็สามารถที่จะ ดูแลท่านได้ แล้วก็จะรักษาท่านด้วยศาสตร์นวดเหยียบชา ถ้าอย่างไรก็แล้วแต่หรือสนใจอยากจะเข้ารับรักษาขอเชิญได้ทางที่สถาบันนะครับผม สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขและสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆขอให้มีโชคมีลาภ มีเงินมีทอง กันทั่วหน้านะครับสวัสดี